สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูต้มอึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฝนแรกนะคะ ก็จะมี อึ่งนะคะ มีอึ่งไข่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นอึ่งที่เรา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็เอาไปลวกนะคะ ลวกแล้วก็เอาพวกไส้อะไรออกนะคะ จะเหลือไว้แต่ไข่นะคะ กับตัวอึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งน้ำใส่หม้อนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกลงไปนะคะ ต่อไปก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวสักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทิ้งไว้นะคะ สักหน่อยนะคะ ให้ เครื่องหอมก่อนนะคะ ให้ความเปรี้ยวของ ใบมะขามอ่อนออกเยอะๆก่อนนะคะ ค่ะ พอเครื่องหอมสักหน่อยนะคะ ต่อไปเราจะใส่อึ่งที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ตอนนี้ต้มอึ่งของเราก็เดือดจัดแล้วนะคะ การต้มอึ่งนะคะ ก็จะใช้เวลาต้มพอสมควรนะคะ อึ่งก็จะมีความเหนียวหน่อยนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มทิ้งไว้นะคะ จนกว่าอึ่งจะเปื่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้อึ่งของเราก็เปื่อยดีแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าอึ่งเปื่อยหรือไม่เปื่อยก็ ต้องตักมาชิมดูนะคะ ค่ะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ อึ่งก็เปื่อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่ใบกะเพราลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ โอ้โห หอมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต้มอึ่งไข่ๆเน้นๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับเมนูต้มอึ่งไข่ของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ